อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เตรียมตัวจะมาทำไปส่งของครับ วันนี้ปลายทางผม บ้านหมี่ อีกคันหนึ่งนครปฐม ตอนนี้ก็ตีห้าตรง
ครับ
เช้านี้ที่สิงห์บุรี กำลังจะไปบ้านหมี่ เช้านี้จะได้อะไรกิน
มีตัวดีก็เท่านั้นแหละครับ พูดเลย
ตอนนี้มาถึงบ้านหมี่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่วัด วัดเขาวงกต น่าจะใช่ น่าจะเป็นวัดเขาวงกต จะขึ้นไปบนยอด สี่ร้อยกว่าขั้น จะเดินถึงหรือเปล่า ตอนนี้เพิ่งมาได้ ยี่สิบกว่าขั้น ก็ เหนื่อยแล้ว
พี่เธอรู้
เดี๋ยวไปเจอกันบนยอดครับ นี่มาสองคนวันนี้
เฮ้ยมุมนี้สวยจริง หันไปดิ หันไปดิ หันไปดิ
โอ
เฮ้ย ยัง้ไม่สุดนะเนี่ยนี่แค่ขึ้นเดียวยังไม่ถึงครึ่งด้วย
ย วิวอย่างดี นี่ บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรสวย
ไปอีก
ตอนนี้มาได้ประมาณร้อยขั้น นู่นปลายทาง สวยมาก
ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ย
แอบ แอบมีคนเหนื่อย แอบมีคนดมยาดม นี่ ไหวไหมเนี่ย เหนื่อยมาก เสียงหายใจแรงมาก ชันมาก มาถึงจุดชมวิวจุดแรก ขอพักเอาบรรยากาศแป๊บหนึ่ง
ไฟฟ้าเลยพี่ โอ้สวยมาก ระวังโทรศัพท์ร่วงนะพี่
เจ็ดโมงเช้า บรรยากาศสุดยอด ใกล้แล้วครับ
ทันก็เดิมอีก
ใกล้จะถึงยอดแล้ว ยอดสุดท้ายขั้นสุดท้าย ไปดูกัน
เดินขึ้นมาพี่เอาผมขอถ่ายรูปนะ เอาเดินดีๆดิพี่
ลิงกำลัง โหนกิ่งไม้ เจ้าถิ่น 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 จะถึงแล้ว เราไปทางไหนอะ นี่หรือนี่
เจอ
ฮะ
ไปข้างหน้าดิพี่ อันนี้ไปนี่วะ
ทางนี้เจ้าถิ่นเต็มเลย
ลุยกับมันเลย
เชิญครับ
ขออนุญาตหนู ไม่เป็นไรลิง ไม่เยี่ยวเลยไม่กินเลยว่ะ ขอทานรูปหน่อยได้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นพระธาตุ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รอยพระพุทธบาท
สว ส่งให้ออฟดูด้วยว่ะ
หมดแรงทุกคน สองนิ้ว สู้ๆ สู้ๆดิ
ตัวครับตัวตัวตายครับ ถ่ายรูปให้ออฟดีกว่า ไม่ยิ้ม
ดิตรงนี้สวย
ไหน
เนี่ย
แวะเที่ยวเฉยครับ รูปนี้พี่
สวยมาก
ตั้งโปรไฟล์ มองไม่เห็นนะสิ นี่พี่ โอ้โห
อืม
โทษนะ ขอโทษได้ปะ
สวยมาก สวยจริง กำลังจะลง ลาก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายพวก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพวก เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับ ขาลงไม่ค่อยเหนื่อยเท่าขาขึ้น ดูชันมาก ขึ้นมาเหนื่อยมาก แต่ก็คุ้ม กับบรรยากาศและความเงียบ กับธรรมชาติที่สวย คุ้มเกินคุ้ม เจอกันด้านล่างครับ ครึ่งทางแล้ว
ตั้งให้ทางใจให้ถึง
สวยมาก แต่ดูบันไดลง
โอ้โหมุมนี้ไอ้ซ่า
ชันมาก
หรือจะทายมันอาจจะแก้ก็ได้
ไป เจอกันข้างล่าง จะถึงแล้ว ขาสั่นหมดแล้ว ไม่ได้เหนื่อยนะครับ กลัว ชันมาก จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
กันไม่ดีกว่าแย่ปล่อยให้จนแย่ จะแก้ไม่ทันนะ
ใช่
คำคมที่นี่เขาว่าไว้ นี่
กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน
เออไอ้ถูกอ่ะ ใจงามดินดีข้าวงามเฉยเลย นี่ ขึ้นสุดยอดลงสุดถก งามที่ผี อยู่ดีละพระมีจริง
ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว
ทางต่ำ อย่าเห็นตีนก
ถึงแล้ว ว้าว
อย่ารีบวิ่งก่อนลึก อยากได้ดีต้องทำดีตายไป มีกินดี ไม่ทำก็ไม่มี จงรีบทำ ท่านทำดีละ
โอเค ถึงแล้ว ข้างล่าง
ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนต์ตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้โอ้ บ้านเธออยู่ที่ใด บอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเขินจังหากว่ามองนั้นไปกว่านี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที่เธอจะฝากได้ไหมหัวใจดวงน้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยไม่อยากทำได้แค่
นี่ บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรสวย ตอนนี้มาได้ประมาณร้อยขั้น นู่นปลายทาง สวยมาก เจ็ดโมงเช้า บรรยากาศสุดยอด กลับมาแล้ว นั่งรอขึ้นงานสองคน กลับมาบริษัทแล้ว นั่งรอขึ้นงาน นั่งรอใต้ต้นมะม่วง